สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังทำการแปรรูปกลอยนะ กลอยข้าวเหนียว เนี่ยค่ะ หัวกลอย ปลายฝนต้นหนาวนะ เป็นช่วงที่เราจะเริ่มนะคะ เริ่มฤดูกาลกินกลอย แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตจากหัวกลอยเนี่ยค่ะ ช่วงฤดูฝนนะคะ เราจะไม่เก็บนะ เพราะว่าช่วงนั้นนะคะ มันจะเป็นช่วงที่หัวกลอยนะคะ มันจะมีปริมาณสารนะ ที่มันจะทำให้เราเมาอะค่ะ เยอะกว่าปกติ ก็ต้องรอให้มันหมดฝนนะ เราถึงจะเริ่มเอามากิน เริ่มเอามาทำ เนี่ยค่ะ ลักษณะของหัวกลอย มันจะเมานั้นเพื่อน ถ้าทำไม่ถูกวิธี เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมาแชร์นะคะ วิธีการทำกลอยข้าวเหนียวไว้รับประทานนะคะ ในรูปแบบของเรานะ วิธีของเราไม่มีเมานะ เราทำกินทำขายทุกปีเลยค่ะเพื่อน เริ่มจากเราจะต้องปอกกลอยก่อนนะ ไปเริ่มลงมือกันเลย โอ้ นี่กลอยไข่นะเพื่อนๆ กลอยไข่มันจะมีสีเหลืองแบบนี้ ตัดรากออกให้หมดเลยนะ อย่าเสียดายนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีรอยตอของรากเขาอยู่แบบเนี้ย เราฝานออกให้หมดเลยนะ ฝานลงไปลึกๆเลย ทำไม่ยากนะคะ ถ้าเรารู้วิธีเนาะ รู้เทคนิค แต่มันก็จะใช้เวลานิดนึง กว่าจะได้กินก็เป็นสัปดาห์เนาะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ กลอยของเราก็จะได้เนื้อกลอยสวยๆแบบนี้เลย ได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำไปฝานเป็นแผ่นบางๆนะคะ วันนี้ใช้เป็นที่ฝานหน่อไม้นะ มันเร็วดีนะคะ อันนี้เป็นเครื่องมือที่เราประยุกต์เนาะ ประยุกต์ขึ้นมา นะคะเพื่อน มันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้เลย มันเร็วนะ แล้วก็ทำได้เยอะด้วย เนี่ยจ้ะ เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ฝานเป็นแผ่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดองเกลือเอาไว้ก่อน 2 คืนนะคะเพื่อน เนี่ยประมาณ 2 ถ้วยนะของเรา กลอยไม่เยอะเท่าไหร่ เติมน้ำลงไปให้ท่วมเนื้อกลอยนะคะ ปิดฝาไว้ด้วยนะคะเพื่อน เดี๋ยวแมลงลงไปเนาะ ข้อสำคัญนะคะ ของขั้นตอนนี้ก็คือจะต้องใส่เกลือให้พอนะคะ ใส่เกลือให้พอค่ะเพื่อน ถ้าใส่ไม่พอเนาะ มันจะไม่เป็นแผ่น พอเราไปทำขั้นตอนต่อไปอะค่ะ มันจะไม่เป็นแผ่นนะ มันจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มันจะไม่สวยนะคะ แช่ไว้ก่อนค่ะ 2 วัน 2 คืน เนื้อกอยนะคะ ที่เราดองเกลือเอาไว้นะคะ 2 วัน 2 คืนผ่านไป เราก็จะนำไปล้างน้ำนะ นะคะเพื่อนเนื้อเขาจะอ่อนนิ่มแบบนี้เลย อ่อนนิ่มแผ่นๆสวยๆแบบนี้เลย ข้อสำคัญคือมันจะต้องพอเกลือนะคะ ถ้ามันไม่พอเกลือ มันจะไม่เป็นแผ่นนะมันจะเละ เนี่ยจานเพื่อนเอาออกจากน้ำเกลือนะแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่า เนี่ยค่ะได้เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะนำไปล้างน้ำเปล่าก่อนจ้า หลังจากที่เราล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ นำมาใส่ถุงผ้านะเพื่อนๆแล้วก็นำไปปั่นแห้งนะคะรีดน้ำออกจากเนื้อกอยให้ได้มากที่สุดเนาะเราจะใช้วิธีการปั่นแห้ง นะคะนี่ล้างน้ำแล้วใส่ถุงผ้าไปแล้วเดี๋ยวเอาไปปั่นแห้งกันจ้า นะคะปั่นเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะเพื่อนเดี๋ยวก็ออกไปแช่น้ำนะปล่อยให้น้ำไหลผ่าน เราใช้เครื่องซักผ้าปั่นนะคะปั่นเพื่อรีดน้ำออกจากเนื้อกอยให้ได้มากที่สุด นี่ใช้เวลาในการปั่น5 นาทีนะคะ เนี่ยค่ะปั่นเสร็จละเดี๋ยวก็จะเอาขึ้นนะคะแล้วก็ไปแช่น้ำจ้า นำมาใส่ถังนะคะแล้วก็เปิดน้ำให้ไหลผ่านตัวเนื้อกอยนะคะ ไหลออกแบบนี้ค่ะเพื่อน3 วัน 3 คืนเลยนะ หลังจากที่ครบกำหนดเวลานะคะเราก็จะนำเนื้อกอยนะคะไปล้างน้ำเสร็จแล้วก็จะนำไปปั่นแห้งอีก1รอบนะคะเพื่อนำน้ำนะคะออกจากเนื้อกอยให้ได้มากที่สุดหลังจากนั้นค่ะเราก็จะทำการบ่มเนื้อกอยนะคะโดยการนำกอยค่ะไปใส่ในถุงพลาสติกบ่มไว้อีก3วันนะคะ เนื้อกอยนะคะที่เราบ่มเอาไว้นะคะครบ3วันแล้วค่ะเพื่อน 2-3 วันนะบ่มเอาไว้เพื่อให้ เนื้อกอยอะค่ะมีความเหนียวนุ่ม เนี่ยค่ะเพื่อนเนื้อกอยนะที่เราบ่มเอาไว้มันก็จะเหนียวนุ่มเลยนะ ก่อนที่จะนำไปรับประทานนะคะเราก็จะนำไปล้างน้ำก่อนล้างน้ำแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ เนี่ยเนื้อกอยของเรานึ่งสุกแล้วนั้นเพื่อน สีสันน่ารับประทานมากเลยวันนี้ใส่มันเทศไปด้วยนะคะนึ่งใส่มันเทศเนาะเดี๋ยวก็จะไปคลุกน้ำตาลคลุกมะพร้าวรับประทานค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่เกลือนิดหน่อยแค่นี้ก็อร่อยสุดๆแล้วจ้า ไม่มีเมานะสูตรของเราไม่มีเมาทำเองกินเองค่ะเพื่อนๆจ๋า เหนียวเนิบ อร่อยมากๆเลยค่ะ มะพร้าวน้ำหอมเนาะหอมมะพร้าวไปอีก เนื้อกอย เนื้อมันเทศ คำใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนเหนียวหนึบมากๆไม่เมานะไม่มีเมา อร่อย กลอยข้าวเหนียวของเรานึ่งคลุกมะพร้าว ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย อร่อยสุดๆไปเลย ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กัน ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะ